วันที่ 17 สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ ศึกชิงแชมป์วัวชนแดนใต้นะครับ มีคู่เอกสามคู่นะครับ เป็นคู่ล้านสามคู่ครับ หนึ่งในสามนั้นครับ เรากำลังเดินทางมาเยี่ยมนะครับ ดุกด้างจักราทิพย์ หรือว่าวงเล็บว่าส้มส้ม ของน้องตูน ค่ายโคน้องไอด้า ป่ายอมนะครับ ครับ เนี่ยครับ เรากำลังเดินทางมาเยี่ยม เขากำลังอาบน้ำวัวสบายนะครับ อากาศร้อนๆ ขอบคุณท่านนายวัวทอนนะครับ การนำไปเยี่ยมทุกคอกทุกค่ายทุกเดือนนี่เดียวครับ นี่แหละครับความสบาย อากาศร้อนแบบนี้หลายองศานะครับ เราเห็นวัวอาบน้ำแล้วชื่นใจนะครับ คู่ชนนั้นชื่อแดงสิงห์ราชาเล็ก จากปากคลองจังหวัดตรังนะครับ เราจะไปเยี่ยมกับหลังจากนี้นะครับ ควายชนะนะครับ ควายชนะคู่นี้รับรางวัลตู้เย็นถ้วยเกียรติยศเสือสามารถจากกำนันนิกกี้เมืองบีปูนนะครับ กำนันนิกกี้ กำนันป้ายแดงครับ ก็อยู่ในวงการวัวชนของพวกเราเนี่ยนะครับ เห็นกันอยู่ทุกวันนะครับ ตามหัวรั้วนะครับ ตอนนี้เป็นกำนันเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ปีหน้าก็เป็นปลัดอำเภอ <laughs> ไล่ขึ้นไปเรื่อย <laughs> ก็จากกำนันกับจากผู้ใหญ่เลยเป็นกำนัน เป็นกำนันแล้วเป็นปลัดอำเภอ แล้วก็เป็นนายอำเภอนะครับ ปีหน้าโน้นครับ ครับ นี่คือดุกด้างจักราทิพย์หรือว่าส้มส้ม ก็ขออยากสอบถามก่อน ชื่อวงเล็บว่าส้มส้มที่ไปที่มาพันพรือครับนะ
แควนของเถ้าแก่ครับ
แควนของเถ้าแก่ อ๋อ ครับ ที่ไปที่มา นี่เอามาเฉลยแล้วครับ นี่จริงไม่น่าจะเฉลยนะ ไม่รู้แควนเล็กแควนใหญ่ก็นู้ <laughs> ครับ กะดุกด้างจักราทิพย์ อายุวัวกี่ปีครับนะ
8 ปีครับ
อายุวัว 8 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ สมาชิกที่แลอยู่นะครับ อายุวัว 8 ปี ชนวัวนี้วัวที่
สองครับ
วัวที่สองนะครับ วัวแรกชนะจาก
สนามยี่ในครับ
สนามยี่ใน ชนนานไหมครับวันนั้น
นานครับ
นาน
ชั่วโมง 25 นาทีครับ
1 ชั่วโมง 25 นาที ครับท่านผู้ชมครับ อย่าแลผ่านว่าเป็นวัวใหม่ มันชนสองสามโครงแลเล่นไม่ใช่นะครับ วัวแรกก็ปาเข้าไป 1 ชั่วโมงกับ 25 นาทีนะครับ 1 ชั่วโมง 25 นาที กับวัวนี้จะชน 2 ชั่วโมงก็ได้ มันว่าไม่ใช่พรือ มันสู้เต็มที่นะครับ วางมาเต็มที่ ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกที่สนใจเรื่องวัวชนครับ ก็มาแลกันสดๆ ได้ที่สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียม เรามาแลสุขภาพความเป็นอยู่ของวัวนะครับ เนี่ยมันสมบูรณ์แบบนี้ครับ เราที่พาเยี่ยมคอกเยี่ยมค่ายก็เป็นพันนี้ครับ มีข่าวจะแจ้งให้ทราบวันที่ 6 กับวันที่ 13 เราเปรียบวัวนะครับ สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมเปรียบวัว และก็ชนวันที่ 16 17 นี่คือคู่เอกในวันที่ 17 นะครับ เราจะไปเยี่ยมแดงสิงห์ราชาเล็กกันนะครับ ครับ เราอยู่กับแดงสิงห์ราชาเล็กนะครับ เมื่อเดียวเราไปเยี่ยมดุกด้างจักราทิพย์เรือส้มส้มมาแล้วนะครับ เที่ยวนี้เรามาแลแดงสิงห์ราชาเล็กของนายสมชาย ปากคลอง ปากคลองจังหวัดตรังนะครับ ชน 1,20,000 บาทครับ ครับ นี่คือแดงสิงห์ราชาเล็กนะครับ อย่างที่บอกว่าชนะก็รับรางวัลจากกำนันนิกกี้นะครับ ครับ อายุว่ากี่ปีครับนะ หวัดดีนะครับ หวัดดีทั้งสองท่านครับ ครับ หวัดดีท่านผู้ชม หวัดดีสมาชิกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนายหัวตงอยู่ครับ รู้จักกันนะเล็กนะไหม นายหัวตงเรียนชั้น ป.2 นู่น ตอนนี้เรียนชั้นไหนแล้ว
ม.4 ครับ
ม.4 แล้ว แป๊บเดียวครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ ป.2 ครับ ก็มาแล้ววัวตอนเราถ่ายทอดสดครับ ตอนนี้เป็นบ่าวแล้วครับ อายุว่ากี่ปี
ประมาณ 8 ปีแล้วครับ
8 ปีนะครับ ท่านผู้ชม อายุว่า 8 ปี ชนวันนี้วัวที่
3 ครับ
วัวที่ 3 นะครับ วัวแรกชนะจาก
ยี่ในครับ
จากยี่ใน ชนนานไหมครับ
ชนไม่นานเลย
ไม่นานนะครับ เป็นรองเป็นต่อวันนั้นครับ
ไม่ใช่รู้กันครับ
อ๋อ เอาวัวอยู่กับเขาใช่ไหม
ครับ วัวอยู่อีกที่
อีกเจ้าเหมือนกันใช่ไหม ถึงวัวสองอะอยู่กับใคร
อยู่กับเรา
อยู่กับ
อยู่ เราพอผ่อนวัวหนึ่งแล้วเราถือวัวสองมา
ครับ
ครับ วัวสองเราชนะ
นาบิลา
ดานา นาบิลา ชนนานไหม
1 นาทีวะ
1 นาทีวะ อ๋อ ครับ เหมือนกับชนะโป้งอะว่าได้ไปแล้วนะ ครับ วัวสาม กาชนนี้
ครับ
ครับ วัวสาม กาคงยังไม่ถึง 1 นาที
ครับ
อ๋อ ครับ นะ ว่าตรงว่าครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือวัวอายุ
8 ปี
8 ปี ชนวัวสามครับ ก็เชิญแรงใจนะครับ ชนกับดุกด้างจักราทิพย์ ตัวหนึ่งตัวดำ ตัวหนึ่งตัวแดง กับมุมยันหายสมาชิกนะ ครับ ก็ขอบคุณมาก ครับ ทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับ